0 สวัสดีครับ วันนี้แอดมินกำลังจะทำ EP ที่ 22 นะครับ จะพูดถึงเรื่อง การฝากเงินตระกูล USDC หรือว่า USD Coin เพื่อรับดอกเบี้ย 9% ต่อปีนะครับ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวแอดมินจะให้ดู แอดมินแอบไปซื้อมาละ รอเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้นะมาดูการซื้อของแอดมินนะ ไปที่หน้าแรก หน้าหลักซ้ายมือสุดนะครับ ซ้ายมือล่าง คลิกเสร็จเนี่ยมันจะบอกสถิติการซื้อของแอดมินที่ผ่านมา ดูบรรทัดบน ซื้อ USD Coin ด้วยไทยบาท 2 บรรทัดแรกนะครับ อ่ะ แตะเข้าไป แอดมินสั่งตั้งซื้อแบบจำกัดหรือว่าต้องการซื้อเมื่อราคาเนี่ยมันลดลงเหลือ 33.85 บาท ต่อ 1 USDC ได้มา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งแอดมินก็ซื้ออีก 1,000 เหมือนกัน แต่ว่าตั้งไว้ที่ราคา 33 บาทจุด89 สตางค์ต่อ 1 USD Coin ก็ได้มาเหมือนกัน แต่ว่าตังที่ได้มาเนี่ยมันจะได้มาไม่ครบนะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดู เห็นไหม บรรทัดบนสุด USDC ของแอดมินเนี่ยมันจะไม่ได้ที่ 2,000 บาทนะครับ มันจะได้อยู่แค่ 1,998 บาท จุด4จุด54 สตางค์ สาเหตุที่มันเป็นเช่นนี้เพราะว่ามันมีการหัก เปอร์เซ็นต์การซื้ออยู่ที่ 0.2% นะครับ 0.2% นั่นก็คือ 100 เนี่ย หักอยู่ที่ 0.2 สตางค์ เพราะฉะนั้น 1,000มันก็จะกลายมาเป็น 2 บาทครับ 1,000ก็จะกลายมาเป็น 2 บาท แอดมินก็จะเงินหายไป 2 บาทแหละ แต่ <coughs> ว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่มันหายไม่ถึง 2 บาท มันเป็นเพราะว่าค่าเงินมัน สูงกว่าที่ตอนที่แอดมินซื้อนะ เดี๋ยวนะครับ ค่าเงินมันขึ้นสูงกว่า เงินที่แอดมินซื้อไว้ก็เลยขึ้นสูงไปด้วย เดี๋ยวนะ ชึบ เอาละครับ เจอละอ่ะ นี่ไง บรรทัดบนสุด สังเกตนะครับ USDC ตอนนี้มันอยู่ที่ 33 บาทจุด91 สตางค์ต่อ 1 USDC แต่แอดมินซื้อที่ต่ำกว่านี้นิดหน่อยครับ มันก็เห็นความแตกต่าง ทีเนี้ย เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญรักของแอดมิน ครับ USDC เป็นเหรียญรักของแอดมิน เพราะว่าแอดมินเนี่ย ต้องการที่จะเอามาฝากประจำที่ เว็บ เขาเรียกว่าที่กระดาน zipmex แล้วกันนะครับ ชอบพูดออกเว็บอยู่เรื่อยเลย จริงๆก็ต้องบอกว่าที่กระดาน zipmex เขาจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 9%ต่อปีนี่เดี๋ยวพาไปดูครับ ziplock ziplock คือฝากประจำนะครับ แล้วก็เข้ามาดู พระเอกของเราวันนี้คือ USDC เห็นไหมครับ ดูตรง ขอบขวานะ ต่อปี 9%ชัดเจนนะ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย ตัวเหรียญของแอดมินเนี่ย มันยังอยู่ในโซนตลาด คลิกที่กระเป๋าสตางค์ขอบล่างของจอนะครับ ทางขวามือ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไป ทีนี้มันจะแบ่งอยู่ใน 2 กลุ่ม มันจะมีให้ดูนะครับ 3 แท็บก็คือสินทรัพย์ทั้งหมด Trade Wallet แล้วก็ Z Wallet ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้า USDC ของแอดมินเนี่ยมันยังอยู่ในตลาดอยู่แอดมินจะต้องย้ายเข้าไปอยู่ในกระเป๋าที่เรียกว่า Z Wallet หรือ บัญชีฝากก่อนนะครับ วิธีการก็ง่ายมาก แอดมินก็คลิกไปที่ การโอนนะครับ ถัดจากนั้น จะโอนมันก็จะขึ้นมาว่าจะโอนจาก Trade Wallet ไป Z Wallet นะ ก็คือการโอนจากตลาดซื้อขายไปยังบัญชีฝากของเรานั่นเองแอดมินก็เลือกที่ 100%นะครับยืนยันการโอนก็จะขึ้นมาเป็นรูปสีฟ้าแอดมินก็เลือกเลย การโอนสำเร็จเสร็จสิ้น คลิกไป คราวนี้ ไอ้เจ้า USDC ของแอดมินเนี่ยมันก็ยังคาอยู่ใน ตลาดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวแอดมินลองไปดูที่ Z Wallet ก่อนว่ามาหรือยัง คลิกไปที่ USDC คราวนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มานะ เดี๋ยวแอดมินขอกลับไปที่หน้าเทรดก่อน หน้าเทรดหายไปแล้วนะ มาที่ Z Wallet ใหม่ ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ USDC ใหม่ เห็นไหม มันจะเพิ่มเป็น 3,000 บาทแล้วตะกี้ยังเป็นพันกว่าบาทอยู่ ทีนี้แอดมินต้องอธิบายนะครับ ดูแถบล่างสุดนะ แถบล่างสุดเหนือคำว่าซื้อกับขายเนี่ย มันจะมีคำว่าคงเหลือ คงเหลือเนี่ยคือจำนวนเงินที่แอดมินเนี่ยโอนมาจากตลาดซื้อขาย แต่ยังไม่ได้ฝากประจำนะครับ ตรงเนี้ยอยู่ที่ รูปสีฟ้าจุดสีฟ้าเป็นรูปสายฟ้าเล็กๆเนี่ยเป็นฝากเผื่อเรียก ส่วนฝั่งขวาที่เป็นรูปเซฟสีเหลืองเนี่ยแล้วมีคำว่าล็อกเนี่ยอันนี้คือฝากประจำ ตอนนี้เนี่ย มีทั้งฝากเผื่อเรียกทั้งฝากประจำ ฝากเผื่อเรียกเนี่ยจะดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็น 4%ต่อปีนะครับเขาเรียกว่า Zip Up แต่ฝากประจำดอกเบี้ยจะเป็น 9%ต่อปีเขาเรียกว่า ziplock ทีนี้เดี๋ยวแอดมินจะย้ายฝากเผื่อเรียกเนี่ย 1,998 บาทของแอดมินเนี่ยมาเป็นฝากประจำวิธีการนะครับ เราก็คลิกกลับไปแล้วก็ไปที่หน้าหลัก มุมซ้ายมือล่าง หลังจากนั้นแอดมินก็ไปคลิกที่ ziplock เลย ครับ คลิกปุ๊บ ทีนี้แอดมินก็ต้องเลื่อนมาที่เหรียญ USDC พระเอกของแอดมินวันนี้ โอเค ทีนี้มันก็จะบอกแล้วครับว่าตอนนี้เห็นไหมเหนือคำว่าล็อกใน Z Wallet มีอยู่ทั้งหมด 58.94701733 แอดมินก็ต้องการจะย้ายมาล็อกทั้งหมดเลยก็คือฝากประจำทั้งหมดคลิก 100% แล้วก็เลือกล็อกครับ เท่านี้เสร็จสิ้น เราก็ปิดไปเลย แล้วเราก็ไปที่กระเป๋าสตางค์อีกครั้งหนึ่งมุมขวามือล่างนะครับ และแอดมินก็มาที่ Z Wallet นะครับ ดูเหรียญ USDC บรรทัดที่ 2 จากล่าง ตอนนี้ กลายเป็น 3,131 บาทจุด82 สตางค์แล้วครับ เสร็จสับ เห็นไหมวิธีการฝาก ทีนี้ ยังไงต่อ ทีนี้จบสิครับ <laughs> ทีนี้ก็จบแล้ว วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ